พลิกมือขวาตะแคงขึ้นทำช้าๆให้มีสติกำหนดรู้อันนี้ ยกมือขวาขึ้นครึ่งตัวให้มีสติกำหนดรู้อันนี้
Ground control to Major Tom.
เอามือขวามาที่สะดือให้รู้สึกตัว
Ground control to Major Tom.
พลิกมือซ้ายตะแคงขึ้นให้รู้สึกตัว ยกมือซ้ายขึ้นครึ่งตัวให้ รู้สึกตัว
Take your protein pills and put your helmet on.
เอามือ ซ้ายเข้ามาทับมือขวาให้รู้สึกตัว เลื่อนมือขวาขึ้นหน้าอกให้รู้สึกตัว
Ten. Ground control to Major Tom.
เอามือขวาออกมาตรงข้างให้รู้สึกตัว
Seven.
ลดมือขวาลงที่ขาขวาตะแคงไว้ให้รู้สึกตัว
Six. Commencing countdown, engines on.
คว่ำมือขวาลงที่ขาขวาให้รู้สึกตัว
Three. Two.
เลื่อนมือซ้ายขึ้นหน้าอกให้รู้สึกตัว
Check ignition and may God's love be with you.
เอามือซ้ายออกมาตรงข้างให้รู้สึกตัว ลดมือซ้ายลงที่ขาซ้ายตะแคงไว้ให้รู้สึกตัว คว่ำมือซ้ายลงที่ขาซ้ายให้รู้สึกตัว พลิกมือขวาตะแคงขึ้นทำช้าๆ
This is ground control to Major Tom.
ให้มีสติกำหนดรู้อันนี้ ยกมือขวาขึ้นครึ่งตัวให้มีสติกำหนดรู้อันนี้
You really made the grade.
เอามือขวามาที่สะดือให้ รู้สึกตัว
And the papers want to know whose shirt you wear.
พลิกมือ ซ้ายตะแคงขึ้นให้รู้สึกตัว ยกมือซ้ายขึ้น ครึ่งตัว
Now it's time to leave the capsule if you dare.
ให้รู้สึก ตัว เอามือซ้ายเข้ามาทับมือขวาให้รู้สึกตัว เลื่อนมือขวาขึ้นหน้าอกให้รู้สึกตัว
This is Major Tom to ground control.
เอามือขวาออกมาตรงข้างให้รู้สึกตัว
I'm stepping through the door.
ลดมือขวาลงที่ขาขวาตะแคงไว้ให้รู้สึกตัว
And I'm floating in the most peculiar way.
คว่ำ มือขวาลงที่ขาขวาให้รู้สึกตัว เลื่อนมือซ้ายขึ้นหน้าอกให้รู้สึกตัว
And the stars look very different
เอามือซ้ายออกมาตรงข้างให้รู้สึกตัว
today.
ลดมือซ้ายลงที่ขาซ้ายตะแคงไว้ให้รู้สึกตัว
For here am I sitting in a tin can,
คว่ำมือซ้ายลงที่ขาซ้ายให้รู้สึกตัว พลิกมือขวาตะแคงขึ้นทำช้าๆให้มีสติกำหนดรู้อันนี้
far above the world.
ยกมือขวาขึ้นครึ่งตัวให้มีสติกำหนดรู้อันนี้
Planet Earth is blue, and there's nothing I can do.
เอามือขวามาที่ สะดือให้รู้สึกตัว พลิกมือซ้ายตะแคงขึ้นให้รู้สึกตัว ยกมือซ้ายขึ้นครึ่งตัวให้รู้สึกตัว เอามือซ้ายเข้ามาทับมือขวาให้รู้สึกตัว เลื่อนมือขวาขึ้นหน้าอกให้รู้สึกตัว เอามือขวาออกมาตรงข้างให้รู้สึกตัว ลดมือขวาลงที่ขาขวาตะแคงไว้ให้รู้สึกตัว คว่ำมือขวาลงที่ขาขวาให้รู้สึกตัว เลื่อนมือซ้ายขึ้นหน้าอกให้รู้สึกตัว
Though I'm past one hundred thousand miles, I'm feeling very still.
เอามือซ้าย ออกมาตรงข้างให้รู้สึกตัว ลดมือซ้ายลงที่ขาซ้ายตะแคงไว้ให้รู้สึกตัว คว่ำมือซ้ายลงที่ขา ซ้ายให้รู้สึก
And I think my spaceship knows which way to go.
ตัว พลิกมือขวาตะแคงขึ้นให้ทำช้าๆให้มีสติกำหนดรู้อันนี้
Tell my wife I love her very much.
ยกมือขวาขึ้นครึ่งตัว ให้มีสติกำหนดรู้อันนี้
She knows
เอามือขวามาที่สะดือให้รู้สึกตัว
Ground control to Major Tom, your circuit's dead.
พลิกมือ ซ้ายตะแคงขึ้นให้รู้สึกตัว
There's something wrong, can you hear me, Major Tom?
ยกมือ ซ้ายขึ้นครึ่งตัวให้รู้สึกตัว เอามือซ้ายเข้ามาทับมือขวาให้รู้สึกตัว
Can you hear me, Major Tom? Can you hear me,
เลื่อนมือขวาขึ้นหน้าอกให้รู้สึกตัว
Major Tom? Can you hear?
เอามือขวาออกมาตรงข้างให้รู้สึกตัว
Am I floating round my tin can?
ลด มือขวาลงที่ขาขวาตะแคงไว้ให้รู้สึกตัว คว่ำมือขวาลงที่ขาขวาให้รู้สึกตัว
Far above the moon.
เลื่อนมือซ้ายขึ้นหน้าอกให้รู้สึกตัว
Planet Earth is blue, and there's nothing I can do.
เอามือซ้ายออกมา ตรงข้างให้รู้สึก ตัว ลดมือซ้ายลงที่ขาซ้ายตะแคงไว้ให้รู้สึกตัว คว่ำมือซ้ายลงที่ขาซ้ายให้รู้สึกตัว